อังสุพัตรา น้องสาวออมสุชา เข้าวิวาห์สุดอบอุ่น
I would never fall in love again until I found her. I said I.
ออมสุชา พี่สาวคนสวยร่วมงานแต่งน้องสาวอย่างชื่นมื่น ทั้งยังได้นั่งร่วมพิธียกน้ำชาพร้อมมอบของขวัญให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ซึ่งด้านในเป็นเงินสดปึกใหญ่ที่ออมได้เตรียมมาให้น้องสาวสุดที่รัก บรรยากาศงานแต่งหรูหราเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อเหมาะสมกันอย่างมาก โดยบรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยทั้งความรักและความอบอุ่นของแขกที่มาร่วมงานอย่างมากมายทีเดียวค่ะ นอกจากจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ของทั้งคู่แล้ว อังสุพัตราก็กำลังจะกลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกด้วย เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเผยผ่านสื่อว่ากำลังตั้งครรภ์5 เดือน งานนี้เลยได้อุ้มเบบีน้อยในครรภ์เข้าร่วมพิธีแต่งงานไปด้วยกัน เป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำของครอบครัวจริงๆค่ะ ด้านพี่สาวอย่างออมสุชาก็ไม่ได้มาเหงาๆ พอได้ควงแขนแฟนหนุ่มอย่างแอมพิธานไปร่วมแสดงความยินดีในงานสุดหวานอย่างเต็มที่ และเธอก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ความประทับใจ และโมเมนต์แสนอบอุ่นนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งที่ยกให้น้องสาว เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต โดยสาวออมได้ระบุว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ออม เห็นรอยยิ้มน้องอังเมื่อวาน รู้เลยว่าน้องอังมีความสุขมากๆ ทุกคนที่รักน้องอังมีความสุขและยินดีด้วยมากๆที่อังกับโบโบจะได้เริ่มต้นสร้างครอบครัวที่แข็งแรง มีหลานน่ารักที่ใกล้จะมาให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา น้องอังเป็นน้องที่คอยดูแลพี่ออม เหมือนเป็นพี่สาวซะมากกว่า อังเป็นห่วงพี่ออม ปกป้องพี่ออมเสมอมา ถ้าถามว่าในชีวิตพี่ออมรักใครมากที่สุด พี่ออมก็ตอบได้แบบไม่ต้องคิดเลย ว่าคืออัง ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันมาตลอดชีวิต ต่อจากนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอังและครอบครัวนะ ความรักมั่นคง ไม่ปล่อยมือจากกัน ธุรกิจรุ่งเรืองทุกอย่างเลยนะ ป้าออมรอเจอหลานไม่ไหวแล้วท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยอย่างล้นหลามทีเดียวค่ะ เป็นพี่น้องที่อยู่เคียงข้างกันในวันที่ทั้งทุกข์ทั้งสุขจริงๆ หากใครจำได้ในวันที่ออมสุชาเจอปัญหาเรื่องธุรกิจก็มีน้องสาวอย่างสาวอังสุพัตราคอยปกป้องอยู่เสมอ เป็นอีกหนึ่งพี่สาวน้องสาวที่หลายคนชื่นชมอย่างมากทีเดียว ในขณะเดียวกันวันที่น้องสละโสดเข้าพิธีวิวาห์อย่างอบอุ่น หลายคนก็แห่เชียร์ว่าเมื่อไรจะถึงคิวพี่สาวบ้าง พอก็คบหากับแฟนหนุ่มไฮโซแอมพิธานมานานกว่า 8 ปีแล้วแถมความรักก็ยังแฮปปี้ไม่เคยเปลี่ยนทำคนนั้นแห่ลุ้นอยากให้สาวออมสวมชุดแต่งงานไวๆกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว และรอต้อนรับหลานคนใหม่ที่กำลังจะลืมตาดูโลกด้วยเช่นเดียวกัน